แนะนำอาหาร แคบหมู เป็นอาหารพื้นบ้านล้านนา การทำแคบหมู เป็นวิธีการแปรรูปและถนอมอาหาร ที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน สืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน คำว่า แคบ เป็นภาษาเหนือหมายถึง มันของสัตว์ที่ถูกเจียวเอาน้ำมันออกแล้ว แต่โดยทั่วไป ถ้าพูดถึงแคบหมู จะหมายถึง ส่วนหนังหมูที่ติดกับมัน นำมาทอดจนพองกรอบ แคบหมูทอดใหม่ๆจะมัน กลิ่นหอม เค็มกลมกล่อมอร่อย มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ภูมิปัญญาของภาคเหนือ จึงนิยมใช้เป็นของฝาก การทำแคบหมูแบบทางภาคเหนือ เริ่มด้วยการเลือกหนังหมูที่ใหม่วันต่อวัน ทำความสะอาด จากนั้นสับเป็นชิ้น หมักด้วยเกลือและซีอิ๊วให้มีสีน้ำตาลสวย นำมาต้มเคี่ยว พอเหลืองได้ที่ ตักพักเพื่อทอดให้พองต่อไป วิธีที่ผู้ประกอบการทั่วไปใช้ คือ ตักใส่ปิ๊บน้ำมันเย็น บ่มหนังหมู ที่ทางภาคเหนือเรียกว่า ฮ้วม บ่มข้ามหนึ่งคืน หลังจากนั้นจึงนำมาทอดให้พอง แคบหมู มีบทบาทต่อจานอาหารเหนืออย่างยิ่ง ในสำรับกับข้าวที่เป็นขันโตก ขาดแคบหมูไม่ได้ เป็นอาหารประเภทเครื่องเคียงที่สำคัญ กินกับน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกอ่อง และกินกับขนมจีนน้ำเงี้ยว กินกับข้าวเหนียว เป็นต้น